เห็นไหมที่ปลูกตามรั้วใช่อันนั้นเลื้อยไปเลยพี่จะให้มันเลื้อยไปไหนพี่ปลูกเลย เลื้อยแน่นอน
เหรอ
เลื้อยจนชาวบ้านบอกตัดมั่งก็ได้ลูกเอ้ย อันนี้คือไม่ตุย อยู่รอดปลอดภัยพี่ปลูกไม่ได้ก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้
เราก็จะแบบ
แม่ตัดสินใจได้เลยเหรอจ๊ะ ร้อยนึง อะไรจ๊ะ เอาลาเนาะลาไม่ได้ยาเป็นมาริซ้อน
อันไหนมันหอมอ่ะ อยาก
ถ้ามาริซ้อนไทยจะหอมละมุนส่วนอันนั้นจะกลิ่นชัดกว่า
เอานู้นชัด
นั่นไงส่วนอันนี้จะ ละใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะร้อยมาลัย แล้วก็กลิ่น ดี สแกนตรงเสาแล้วค่ะ
ของใครแบงค์พัน
กุหลาบ
อ่ะ
อันนี้หมดแล้วค่ะอันนี้ซ้อน
ยังไม่หมดเลย
อันนี้ไม่ซ้อนไทย
มันไม่มั่ว คนเดียวขายอยู่คนขายอยู่
เขียนว่าไง
ซ้อนไทยซ้อนมาเดียว
เอาอะไร ต้นไม้เขียนอะไรเขียน ต้องไปเบิกไหมเนี่ย ต้องมีเลขที่ไอ้นั่นด้วยเหรอ
สี่ต้น520เอาดูซ้อนไทยกับซ้อนไม่ซ้อนไทยกับมันเหมือนต้นดอกเดียวกันไหมอ่ะ
เอาลองจับกันเกิดจะเป็น แค่ไส้ หนักไหม
ไม่หนัก ไม่หนักอ้อมงานได้อยู่ ขอบคุณนะคะ
ชวนชม
ครับพวกลำโพงพวกอะไร แค่นี้เนาะเดี๋ยวไปเขียนเองไหม ไม่มีเลย
คนนึง
แม่ บอกให้กลับแล้ว
น้องโมอ่ะ
อันนี้จะเป็นของนะ